มาเรามาเปลี่ยนสายกันดีกว่าก็ผมฝากด้วยนะมีสายเคลือบผมออกมาแล้วเนี่ยเคลือบกันอุ้ย นี่10 11 12นะครับชุดละ280มีโปร 1,000 ชุดแรกนะครับตอนนี้1แถม1ก็คือมีเป็น เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังตอนระหว่างเปลี่ยนแล้วกันส่วนนายแบบวันนี้ผมเอาเป็น M13 มาเปลี่ยนให้ วันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นเบอร์12ก่อนนะอันนี้ผมจะเปลี่ยน 13ก่อนเปลี่ยนเบอร์12ก็ตัวนี้ผมทำมาผมจะมาใช้เองด้วยนะครับก็เลยต้องเลือกดีหน่อย เหนื่อยโอเคเดี๋ยวผมแกะก่อน อันนี้ชุดละ280 บาทนะครับถ้าเกิดซื้อ1ชุดตอนนี้ มันมีโปรก็คือ มันมีโปร1แถม1คือซื้อ1สายเคลือบ1ชุดแถมสายธรรมดา1ชุดนะครับแถมอัตโนมัติทุกแพลตฟอร์มเลยผมจะไม่ได้ระบุไว้หรอกแต่ว่าผมแถมให้อัตโนมัตินะครับจนกว่า โอ้โห คือตัวนี้ผมเมื่อวานอ่ะเติมร้านปุ๊บโอ้โหลูกค้ามาเปลี่ยนกระจุยเลยแต่ละคนคือแบบว่าโอ้โหสัมผัส คือมันลื่นนะฮะตัวนี้สายลื่นมันเคลือบดีนะครับผมยกตัวอย่างไว้แล้วอ่ะแกะออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ จะเป็นขด1คู่2 3คู่4นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนผมจะมีเขียนไว้บอกอยู่นะครับว่าสายไหนเป็นสายไหนนะ โอเคเดี๋ยว ผมทิ้งก่อน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดละ280รวมส่งฟรีนะครับแล้วก็ยังมีโปร1แถม1ทีนี้ผมจะพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะเพราะว่าผมจะต้องเปลี่ยนใช้สมาธิเปลี่ยนละ ผมจะทำเวลาให้ไวที่สุดแล้วกันนะฮะ ผมจะทำเวลาให้ไวที่สุด ส่วนตัวนายแบบตัวนี้ Most M13 All Solid ตัวนี้จะอยู่ที่ 6,500 นะครับใส่สายเบอร์ 12 เสียงมันจะออกแนว นุ่มๆนุ่มนวลมากนะครับเพราะว่าเป็นสายฟอสเฟอร์บอนนะครับเป็นเคลือบกันสนิมที่เป็น 90/10 มันเป็น character อยู่แล้วนะครับ ผมจะต้องใช้สายสเปคนี้นะเอาไว้เล่นเพลงเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย โน้ตมันจะชัดแล้วก็ มันจะไม่แหลมนะฮะมันจะออกแนวนุ่มนวลแบบกังวาน แต่ผมลองให้ดูดีกว่าไม่อยากโม้เลย ผมจะขอเป็นแบบว่าลวกๆหน่อยนะเพื่อความรวดเร็ว นะ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะครับ ก็ตัวนี้ผมไม่อยากจะเอ่ยว่า มันเหมือนสายของตัวไหนอเมริกานะครับแต่ว่า เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยใช้สายอเมริกาตัวไหนแล้วก็ลองซื้อตัวนี้ไปใช้อ่ะ จะรู้เลยว่าอ๋อเออว่ะ นะเพราะว่ามันจะดูกลายเป็นขี้โม้มากกว่านะครับว่ามันเหมือนอะไรนะ ลองดูแล้วกันเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเกรดดีสุดที่ผมเลือกเอามาจากโรงงานแล้ว ดีที่สุดแล้วแล้วก็เป็นโรงงานที่ เฉพาะทางด้วย ไม่ใช่ว่าเขาทำทุกอย่างแล้วมีสายด้วยนะโรงงานนี้ทำสายล้วนๆแล้วก็ เราก็เกรดดีที่สุดแล้ว โรงงานสายมีเยอะมากนะครับ แต่โรงงานนี้เป็นโรงงานที่ผมเพ่งเล็งที่สุด แล้วก็เกือบ2 ปีกว่าจะได้จบกันนะฮะที่ตัวนี้ โหโคตรนุ่มเลยอะสายมันแบบว่า ลื่นอะ ไม่อยากโม้เลยว่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูแล้วกัน คือ บางอย่างอะ มันดูอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก มันต้องสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ มันต้องลองใช้ด้วยตัวเอง ผมไม่ได้อยากจะ ชี้นำหรือว่าอะไรเยอะนะครับ แต่ว่า จริง ๆอ่ะ ผมทำเพื่อแบบ อยากให้คนบอกต่อแล้วก็ เฮ้ย ลองดิ ลองตัวนี้ดิ อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ลองดิ ลองตัวนี้ดิ อะไรอย่างเงี้ย พูดไม่รู้เรื่องเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเล่นให้ฟัง ผมตั้งเป็น E ตรงแล้วกัน กีตาร์ตัวนี้ยังไม่ได้ set up ด้วยนะ ถอดสายแล้วก็มาเปลี่ยนเลย ถ้าอยากให้อยู่ตัวไวก็ยืดๆเขาหน่อย เอามือดึงๆเขาหน่อย อย่างนี้ มันจะอยู่ตัวไวนะครับ บางทีมันอยู่ตรงที่ตรงนี้นะ ถ้ามันไม่ลงล็อกมันจะยืดอีก เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ยืดมันหน่อย ผมยังไม่ได้ set up นะส่วนเนี้ย ก็อยากให้ฟัง sound คร่าวๆ คือ นี่ เป็นสายฟอสเฟอร์บอน มันคือเป็น ตัวอย่าง คือไอสายตัวนี้จะเป็น 80/20 มันจะเป็นสายทองเหลืองมันจะให้เสียงที่เสียงกลางแล้วก็เสียงออกเสียงมันจะกังวานแต่ว่าถ้าเป็นสายอย่างเงี้ยวัดส่วนผสมนี้อ่ะมันจะเป็นให้เสียงนุ่มนวลแล้วก็ทุ้มนะครับเป็นแนว fingerstyle strum chord ก็ได้นะครับจริงๆแล้วอ่ะ นี่ ผมจะบอกว่า อันเนี้ยผมใส่เบอร์ 12 ใหญ่สุดที่ผมทำก็จริงแต่ไม่แข็งเลย ไม่แข็งเลยยืดหยุ่นดีนะครับไม่แข็งเลย เนี่ยไม่แข็งเลยนะครับ และให้เสียงหนาด้วย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นเปลี่ยนแบบลวกๆคร่าวๆนะครับก็ถ้าเป็นเดี๋ยวผมแนะนำโปรก่อน ถ้าเป็นสมมุติว่าอุ้ยซองหาย ตอนนี้มีโปรคือ 1,000 ชุดผมจะเอาเป็นแอป สีแดงนะครับเป็นตัวหลักว่าถ้าเกิดยอดขายมันครบ 1,000 แล้วอ่ะก็ไม่แถมแล้วแต่ถ้าเกิดว่า แต่ถ้าเป็น มันยังไม่ถึง 1,000 ผมแถมอัตโนมัตินะไม่ต้องห่วงไม่ต้องถามก็ได้นะครับอ่ะสมมุติว่าซื้อเบอร์ 12 เคลือบก็จะแถมเบอร์ 12 ธรรมดา 1 ชุดถ้าซื้อเบอร์ 11 เคลือบ ก็จะแถมเบอร์ 11 ธรรมดา 1 ชุดเป็นอัตโนมัติเลยนะครับประมาณนี้ก็งดเลือกนะมันจะได้ง่ายนะครับเดี๋ยวออเดอร์มันพลาดโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวฝากด้วยนะครับอยากให้ไปลองดูอยากให้ไปลองใช้แล้วก็ จะได้รู้ว่า เฮ้ยมันก็ถามว่าไอ้280เนี่ยถามว่าราคามันสูงไหมมันก็สูงแหละแต่ว่าผมไม่ได้ขายแพงหรือว่าเอากำไรอะไรเยอะแยะนะครับแต่ว่าไอ้เนี่ยไอ้ที่ผมเลือกเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยที่ผมเลือกมามันเป็นแพงสุดนะครับมันก็เลยทำราคาได้แค่นี้แหละ เพราะว่ามันไหนๆก็ทำเคลือบแล้วก็ทำให้มันดีไปเลยครับเอาสุดไปเลยจะได้ไม่ต้อง เผื่ออัปเกรดอะไรเอาที่มันสุดไปเลยจบๆนะครับโอเคฝากด้วยแล้วกันนะไปก่อนสวัสดีครับ